เพราะ
มารับออเดอร์ไลน์แมน
แค่คนเดียวฉันจึง
แต่แฟนเก่าเปิดร้านขายน้ำอยู่
ไม่ได้ที่ฉันหึงฉันหวง
เราควรต้องทำยังไงดีครับ
เพราะฉันรักเธอ
แฟนเก่าเปิดร้านขายน้ำ
ขอเธออย่าพึ่งรำคาญถ้าฉันอยากเจออยากพบเธอ หมดใจของฉันฉันยกให้เธอเสมอ
ครับ วันนี้ผมก็จะมา ไม่ได้มาออเดอร์ครับ ร้านเปิดพอดีเลย กำลังทำออเดอร์อยู่
คิดถึงตายไม่ได้เจอ
อ้าว
ซ้ายสั่งน้ำหน่อยดี
น้ำอะไร
น้ำอะไรก็ได้ที่อร่อยอร่อย
ถ่ายคลิปทำไมเนี่ย <laughs> อ้าวแล้วมารับออเดอร์ไลน์แมนปะ
อืม
ใช่ปะ
ไม่ได้มาเอามาสั่งน้ำเฉยเห็นร้านยังไม่เปิด อยากคุยด้วยเลย
เออเออ
คิดถึง
วันวาเลนไทน์
พอดีร้านยังเปิดอยู่เลยเพื่อนๆวันนี้เราจะมาแซวสาวนะครับ
หรือยัง ฉันได้เป็นของเธอได้ไหม โอกาสดีๆอย่างนี้มีปีละครั้ง
อ้าวทำไมวันนี้มาเช้าจัง
จะช้าเดียวไม่ทัน
มาซื้อน้ำ
แล้วเธอจะกอดใคร
เอาน้ำอะไร
เอาน้ำมันหวานก็ได้
เหงาขึ้นมาทำไงล่ะคืนนี้
อันนี้เหรอใส่นี่เหรอ ปกติมาค่ำตลอด
ใส่นี่นะ จะได้อยู่นานๆ
ปกติมาค่ำตลอด
เป็นเปิดไม่อยู่ไปเศร้าเงาสวงมาตัดตวงเมื่อรักมาทักทายไม่ต้องกลัวเจ็บช้ำและความ
ร้านยังไม่เปิดเลย
เหมือนกับว่าตั้ง
ยังไม่ปิดร้านอีกเหรอ
ยัง แล้วกดได้ออเดอร์เหรอ
อืมไม่ได้กด
อ้าว
แวะมาซื้อน้ำเฉย
เอาน้ำอะไรอ่ะ
น้ำหวาน
น้ำหวาน น้ำอะไร
มีอะไรหวานๆไหม
ไม่มี
ออเดอร์กี่แก้วเนี่ย ไรเดอร์มายัง
ยัง
วาเลนไทน์ปีนี้มีแฟนดี
เราไปหาซื้อดอกไม้กัน ดอกไม้แล้วทุกคน เรากำลังจะลงไปซื้อกันแล้ว
ๆโอกาสดีๆอย่างนี้มีปีละครั้งจะช้าเดียวไม่ทันแล้วเธอจะกอดใคร
ได้มาแล้วนี่
เหงาขึ้นมาทำไงล่ะ
ขอบคุณครับ น่ารักเชียร์ ถึงแล้ว
ไปเราเงาตัวมาตัดตัวเมื่อรักมาทักทายไม่ต้องกลัวเจ็บช้ำและความเสียใจมันเป็นธรรมดาเราครองเธอไม่แต่เธอผิดหวังแค่เพียงเธอลองมาเป็นแฟนฉันจะควงไปอวดใครก็ได้เธอนั้นจะลองคิดดูดีๆ
เราไปกดกิ่งเรียกเขากัน มาแล้ว เรามีอะไรจะให้อ่ะ
อะไร
หายโกรธยัง อ่ะ
ไม่อยู่ไปเราเงาตรงตัดตวงเมื่อรักมาจากใจไม่ต้องกลัวเจ็บ
ต่อไปนี้ก็จะไม่มีไรเดอร์มาซื้อน้ำหวานแล้วนะ มาทำหน้าที่ลูกผู้ชายแล้ว ไม่มีไรเดอร์มาซื้อน้ำหวานแล้วนะดูแลตัวเองด้วยนะ ไปแล้วนะ
ฉันยังเป็นคนเดิมที่รักเธอ ทั้งใจ ไม่เหลือให้ใคร เลย หากวันใดเธอเข้ามาค้นฉันยังเป็นคนเดิมที่รักเธอ ทั้งใจ ไม่เหลือให้ใคร เลย